หลายคนนะครับบ่นว่าใช้ไลน์ไปนานๆทำไมมันช้าอืด วิธีแก้ไลน์ช้าอืดง่ายนิดเดียวนะครับ ให้เข้าไปที่รูปไลน์ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลย จากนั้นให้เข้าไปที่รูปฟังเฟืองตรงนี้นะครับ กดเข้าไป ให้หาคำว่าแชทนะครับ ให้เรากดเข้าไปเลย จากนั้นนะครับเลื่อนลงไปล่างสุดเลยนะครับ จะมีคำว่าลบข้อมูล ให้พวกเรากดเข้าไปเลยนะครับ ลบข้อมูล จากนั้นก็จะมีข้อมูลอยู่ตรงนี้นะครับ ที่เขียนว่าข้อมูลแคช หนึ่งจุดสอง เอ็ม บี นั่นก็คือเป็นไฟล์ขยะที่มันมาในลักษณะของรูปแคชนะครับ ให้พวกเรากดลบออกไปเลย กดเข้าไป ก็จะเด้ง pop-up ขึ้นมานะครับว่าต้องการลบข้อมูลแคชทั้งหมดในแอปหรือไม่ให้พวกเรากดลบไปเลยนะครับ กดเข้าไป แค่นี้นะครับ ข้อมูลแคชของเราก็จะกลายเป็น ศูนย์ เค บี ทันทีเลยนะครับ ง่ายๆนะครับ ไฟล์ขยะที่อยู่ในรูปแคชก็จะออกไปจากไลน์ของเรานะครับ ทุกคนสามารถเข้ามาลบแคชตัวนี้ได้นะครับ เพื่อให้ไลน์มีความรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ง่ายๆ ทุกคนทำได้นะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมคลิปนี้อย่าลืมบอกต่อเพื่อนๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ